The Boys Season สาม อี พี หก นะครับ ตกใจไหม <laughs> เป็น อี พี ที่แบบโคตรพีคเลยครับ หก อี พี นะครับ บิวมาจะถึงตอนนี้นะ เป็น อี พี ที่แบบโคตรชอบนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมา react นะครับ ช็อตสำคัญสำคัญใน อี พี นี้นะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เริ่มจากซีนแรกนะครับ จะเห็นว่ามีคำเตือนขึ้นมานะครับ ยาวเหยียดมาก เอาง่ายคือว่าคำเตือนว่ามันรุนแรงมากนะครับ แล้วก็อย่าคิดมากเป็นแค่การแสดงนะ หลังจากนั้นก็เป็นการเปิดเรื่องของ The Deep นะครับ <laughs> ร้องเพลง Imagine นะครับ กับมี Black Noir มา นี่คือตอนแรกๆก็เปิดแบบชิลๆนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์นะที่พวกแก๊งในวอลเนี่ยครับ ในพวกลูกน้องของ Homelander เนี่ย ก็มาคุยกันครับว่าโอเคเนี่ยเราเจอคลิปไอ้กล้องวงจรปิดเนี่ยสรุป Soldier Boy มีชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็ Homelander ก็โอเคตามไปฆ่ามันนะครับ แต่ว่านัวเนี่ยไอ้ Black Noir ของเราเนี่ยครับ กลายเป็นว่าแม่งเอาแคปซูลเอา จี พี เอส ตัวเองออกเลย แสดงว่ามันกลัว Soldier Boy อ่ะมากกว่ากลัว Homelander อีกนะ ที่มันยอมแบบกล้าหนีอย่างนี้ แล้ว Homelander ก็ค่อนข้างไว้ใจมันนะครับ ตัดไปที่เหตุการณ์เหตุการณ์นึงก็คือตอนที่พวกแก๊ง The Boys นะครับ พวก Butcher กับ Hughie เนี่ยไปดีลนะครับกับ Soldier Boy ว่าโอเค เราจะตกลงกันยังไงดี เดี๋ยวเราจะตามพวกแก๊งเก่าของนายให้นะ แล้วก็ตามไปฆ่าให้หมดเลย แต่ว่าขอแค่ชื่อเดียวช่วยฆ่าหน่อยคือ Homelander นะครับ ซึ่งฝั่งของ เอ็ม เอ็ม เนี่ยครับ เอ็ม เอ็ม เนี่ยไม่เห็นด้วยนะ เอ็ม เอ็ม เนี่ยอยากจะแบบอยากจะฆ่า Soldier Boy จะซ้ำนะครับ ก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวก็ไป team up กับ Starlight นะครับ ออกแนวแบบว่าจะไปห้ามปรามแหละประมาณนั้น แล้วก็อีกซีนหนึ่งเราจะเห็นว่าจริงๆแล้ว Homelander เนี่ยอารมณ์แบบ Moon Knight ครับ อารมณ์แบบ Stevie นะครับ คือเหมือนมีสองร่างนะครับ มีร่างแบบว่าต้องการความรักจากทุกคนกับอีกร่างที่แบบว่ากูต้องการจะฆ่าทุกคนนะครับ เป็นร่างแบบร่างร่างเหมือนร่างร่างดีกับร่างไม่ดีหรือเปล่า จริงๆมันก็เหมือนคนไม่ดีทั้งคู่แหละนะครับ ซีนต่อไปเป็นซีนที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่าซีนนี้เนี่ยคนที่อันตรายที่สุดเนี่ยคือ Starlight ครับ เพราะว่าเธอไม่รู้ว่านาเดียเนี่ยเธอจะแบบว่ามาป๊อปหัวตอนไหนนะ แล้วเขาก็รู้ความลับหมดแล้วครับว่าใครมีพลังอะไรยังไงนะ แล้วก็มาชวน Starlight นะครับให้ไปร่วมแคมเปญด้วยกันนะ แต่ว่านี้ก็ปฏิเสธไปนะครับ น่าจะมีบทต่อนะครับ จริงๆพลังนางโหดมากนะ กลายเป็นว่าไม่แน่อาจจะเป็นคนฆ่า Homelander เองหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นซีนต่อไปครับ ก็จะเป็นซีนของพวกเฟรนชี่ละที่แบบว่าโดนจับมานะครับ โดนโดนแม่สาวรัสเซียนะครับ จับมาแล้วกลายเป็นว่าคือโอ้โหช็อตนี้คือน่าสงสารนะ คือ ไม่รู้ว่าพอไม่มีพลังเนี่ยมันกลายเป็นว่าแบบขัดขืนแล้วก็แบบสู้อะไรไม่ได้เลยนะครับ จริงๆช็อตนี้เนี่ยผมอ่ะแอบลุ้นอยู่นะครับเผื่อคิมิโกะเนี่ยเธอจะแบบฟื้นพลังไหมคือข้อดีคือถ้าฟื้นพลังได้แปลว่าเธอก็จะแบบสู้ได้แบบไม่ตายใช่ไหมแต่ข้อเสียคือแสดงว่าอ้าวถ้างั้นคือถ้าจะไปฆ่าโฮมแลนเดอร์เนี่ยพลังของโซลเจอร์บอยมันไม่อยู่ตลอดหรอแต่กลายว่าโอเคฟื้นพลังไม่ได้แสดงว่าไอเลเซอร์จากโซลเจอร์บอยเนี่ยน่าจะฆ่าโฮมแลนเดอร์ได้แน่นอนครับหลังจากนั้นเป็นซีนที่พีคที่สุดนะครับของ อี พี นี้แล้วนะครับไม่รู้จะพีคที่สุดของซีซั่นนี้หรือเปล่าอาจจะมีพีคกว่านี้นะคือฉาก orgy ครับฉากเซ็กบูของเหล่าฮีโร่ครับ Herogasm นะครับแล้วก็พวก เอ็ม เอ็ม กับ Starlight ก็จะไปแบบว่าไปห้ามปรามว่าโอเค ทุกคนหนีไปจากปาร์ตี้นี้นะเพราะว่าไอไอคู่คู่ twin เนี่ยที่มันเป็นทีมเก่าโซลเจอร์บอยเนี่ยจะต้องโดนฆ่าแน่นอนนะครับแล้ว เอ็ม เอ็ม เนี่ยโอ้โหคือเอาคนอื่นเอาคนอื่นมาโหดนะครับเอาตัวเองเนี่ยมาฆ่านะครับมาเป็นตัวโดนนะครับเนี่ยช็อตแต่ละช็อตนะโดนแต่ละอย่างนะครับ <laughs> โคตรโคตรเหี้ยเลยนะครับแล้วก็สตาร์ไลท์ก็ไปเจอความลับของ The Deep นะครับความลับด้านดำมืดของเขานะครับแล้วก็อีกซีนนึงอันนี้เป็นซีนที่ค่อนข้างดีนะอันเนี้ยมันเป็นซีนที่เอเทรนเนี่ยขอโทษฮิวอี้แบบจากใจจริงนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรหรอกแต่ว่าฮิวอี้เป็นคนทวงคำขอโทษด้วยซ้ำแต่มันน่าจะรู้สึกผิดจริงๆนะคือพอมันมันโดนกับตัวเองไงมันโดนฮีโร่คนอื่นทำลายครอบครัวตัวเองมันก็เลยแบบรู้สึกขอโทษจริงๆรู้สึกเสียใจจริงๆนะแต่ว่ามันก็ยังเป็นคนเลวอยู่นะครับแล้วก็ซีนต่อไปเป็นตอนฮิวอี้ช่วยชีวิตสตาร์ไลท์นะครับแล้วก็ซีนต่อไปก็จะเป็นซีนที่ เอ็ม เอ็ม เนี่ยปานะครับระเบิดควันนะครับเป็นแก๊สแก๊สพิษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพื่อต้องการจะหยุดโซลเจอร์บอยแต่ว่าก็ไม่สำเร็จครับโซลเจอร์บอยแม่งน่าจะอมตะน่าจะแบบโหดๆมันแค่บินไม่ได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นโซลเจอร์บอยก็ตามไปฆ่าไอ้คู่ twin เนี่ยครับแล้วก็ระเบิดบ้านตูมตายไม่ได้ตายแค่สองคนตายแม่งเกือบทั้งบ้านนะครับคนโดนลูกหลงคือเต็มไปหมดเลยเพราะว่ามันสติหลุดไงพอมันนึกถึงตอนที่เหตุการณ์แบบว่าโดนทรมานที่รัสเซียหลังจากนั้นอีกซีนหนึ่งนะครับก็จะเป็นซีนย่อยนะคือตอนที่เอเทรนเนี่ยไปไปแก้แค้นนะครับแก้แก้แค้นคนที่ทำทำร้ายครอบครัวตัวเองนะครับแล้วก็โดยการจับลากนะครับ <laughs> จับลากกับพื้นนะครับเป็นซีนแบบว่าถ้าเราเราเราเห็นซีนนี้ก็คิดว่าโหดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมีโหดกว่านี้อีกนะครับอันนี้ครับคือซีนที่โหดที่สุดนะครับคือแอนท์แมนโดนเหยียบตายครับ <laughs> คือผมว่าจริงๆตรงเนี้ยจริงๆถ้าโดนเหยียบเฉยๆเนี่ยตอนที่มีพลังอยู่น่าจะไม่ตายผมว่าอาจจะโดนลูกหลงของพลังของโซลเจอร์บอยไงแล้วมันทำให้กลายเป็นว่าติดอยู่ในร่างนั้นแล้วก็คือร่างกลับไม่ได้แล้วก็ตัวแบบไม่มีแบบพลังเหนือมนุษย์ก็เลยโดนเหยียบแปะตายเลยนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการต่อสู้กันแล้วครับสิ่งที่เรารอคอยมาทั้งซีซั่นครับคือการต่อสู้กันของโซลเจอร์บอยกับโฮมแลนเดอร์ผมคิดว่าอันนี้คือพีคแล้วแต่พีคที่จริงเนี่ยคือตอนที่บูชเชอร์สู้กับโฮมแลนเดอร์ครับต่อยกันหมัดต่อหมัดแบบว่า มันแบบหน้าเนี่ยครับดูหน้าบูชเชอร์เนี่ยคือมันรอคอย มันรอคอยแบบ พลังอย่างเงี้ยรอคอยที่จะได้ซัดกับโฮมแลนเดอร์อย่างเงี้ยหมัดต่อหมัดอะรอคอยมันนานมากนะครับแล้วพอมันได้สู้เนี่ย คือพลังเขาเรียกว่าไงอ่ะ คือการควบคุมพลังโฮมแลนเดอร์น่าจะเก่งกว่าครับเพราะว่าเขาใช้พลังมาทั้งชีวิตแต่แบบความอาฆาตแค้นอ่ะแบบพลังแฝงอ่ะบูชเชอร์มันแรงดีกว่านะครับแล้วก็มีการแบบยิงเลเซอร์สู้กันนะครับเหมือนดู เหมือนดูซูเปอร์แมนประมาณนั้นนะครับซีนนี้แล้วก็ซีนต่อไปก็หลังจากเราดู ดี ซี ซูเปอร์แมนใช่ไหมเรามาดูไอ้นี่ต่อครับ Civil War นะครับ <laughs> กัปตันอเมริกาไอรอนแมนนะครับคือเนี่ยช็อตสามคนครับลุมกดโฮแลนเดอร์นะครับสามคนเพื่อจะปล่อยพลังโซเจอร์บอยนะครับเพื่อจะฆ่าโฮแลนเดอร์เนี่ย แม่ง สามคนเอาแรงไม่อยู่ โฮแลนเดอร์คือใช้พลังอ่าเครื่องสุดท้ายนะครับ ดีดทุกคนออกแล้วก็บินหนีไปครับคือ เนี่ยซีน ช่วงเนี้ยประมาณแบบ ห้าถึงสิบ นาทีนะไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีสิบนาทีด้วยซ้ำมั้งมันเกิดขึ้นเร็วมากแต่แม่งบีบหัวใจมากแล้วก็ลุ้นครับคือลุ้นว่าแบบเฮ้ย เอ็ม เอ็ม เนี่ยมึงไม่มีพลังพิเศษมึงอย่าไปอยู่แถวนั้นเดี๋ยวมึงจะตายนะครับฮิวอี้มึงก็มีแค่พลัง teleport เดี๋ยวมึงจะตายด้วยคือเหมือนแต่ละคนอ่ะมันตายได้หมดเลยครับคือแน่นอนว่าโซเจอร์บอยกับบูชเชอร์เนี่ยเหมือนถ้าไม่เพลี่ยงพล้ำจริงๆอ่ะคือโฮมแลนเดอร์ฆ่าไม่ได้อยู่แล้วครับพลังมันสู้กันได้ใช่ไหมแต่พวกอื่นอ่ะผมโดนผมกลัวมันโดนลูกหลงผมมาคิดว่าแบบถ้าแม่งฆ่าคนตายตรงนี้มันน่าจะ peak มากสุดท้ายคือไม่มีใครตายนะคือแยกวงหนีกันได้หมดนะครับแล้วก็ปิดฉากนิดหน่อยที่ตรงคิมิโกะกับเฟรชชี่ที่แบบว่าเขาคุยกันนะครับว่าโอเคมันมีเรื่องดราม่าของคิมิโกะตั้งแต่ที่เขาเป็นเด็กนะเขาแบบว่ามีความรุนแรงในตัวประมาณนั้นแล้วก็ซีนสุดท้ายครับผม คือ Starlight ครับ นางก็ออกมาแฉครับว่าเนี่ยเดี๋ยวเหตุการณ์เนี่ยเดี๋ยวก็ไป เดี๋ยววอลก็ไปบอกว่ามันเป็นความผิด ของแบบว่า supervillain แต่จริงๆไม่ใช่นะจริงๆคือความผิดของไอ้โฮมแลนเดอร์โซเจอร์บอยนี่แหละคือแม่งคนคนเลวอ่ะทั้งวงการเลยนะครับแล้วก็นางก็บอกว่านาง quit ละนางไม่ไม่ไม่เป็น ซูเปอร์ฮีโร่แล้วนะครับไม่อยู่ใน The Seven แล้วประมาณนั้นซึ่ง นี่คือเหตุการณ์สำคัญสำคัญใน อี พี นี้ครับผม ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ peak มากๆนะครับการที่เราแบบว่าเรารอคอยเราเหมือนแบบมันเตรียมอาวุธมาตลอดอ่ะเหมือนมันเตรียมอาวุธเตรียมอาวุธหนักเตรียมโซเจอร์บอยนะครับแล้วตัวเองก็ลองเซรุ่มลองเซรุ่มเขาเรียกว่าเซรุ่มเซรั่มสิ ลองแบบว่าฉีดแล้วฉีดอีกนะใช้พลังแล้วใช้พลังอีกนะครับจนถึงแบบจุดที่ต้องมาซัดกับโฮมแลนเดอร์เนี่ยแม่งมันมากนะครับผมคิดว่า ถ้ามันได้สู้กันอีกเนี่ยมันน่าจะต้องรุนแรงกว่านี้มีแบบ แบบว่าเผาเมืองแบบระเบิดบ้านระเบิดตึกเลยนะครับผมว่ามันน่าจะไปแบบสเกลหนักขนาดนั้นเลยก็ก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นแบบไปสู้กันในป่าที่แบบไม่มีคนเหมือนตอนตอนแบบว่าสู้กันก่อนหน้าเนี่ยซีซั่นที่แล้วใช่ไหมเวลาแบบฮีโร่สู้กันเดี๋ยวมีคนลูกหลงอะไรเงี้ยคือผมว่าไม่ใช่ผมว่า The Boys เนี่ย ถ้าเกิดว่าจะซัดกันจริงๆอ่ะซัดกันแบบว่า เอาให้แบบพีคสุดเนี่ยจะต้องโค่นฆ่าโฮมแลนเดอร์ให้ได้เนี่ย มันต้องแบบตึกต้องพังอ่ะตึกต้องพังบ้านต้องพังแบบมันต้องแบบชิบหายวายป่วงนะครับผมก็คิดไว้ประมาณนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่า อี พี ต่อต่อไปจะเป็นยังไงนะอันนี้ผมอารมณ์ค้างนะครับจริงๆอยากให้มันแบบสู้กันแบบเหมือน The Invincible นะครับก่อนหน้าที่ผมดูใน Amazon Prime เหมือนกัน โอ้โหแม่งสู้กันแบบว่าชีวิตมนุษย์คือผักปลาคือจะ ทะลุมนุษย์ทะลุร่างแบบว่าฆ่าจะฆ่ากันแค่สองคนแต่แม่งตายทั้งเมืองอ่ะเพราะว่าแบบแม่งบินโฉบกันไปโฉบกันมานะครับแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันยังไม่มีพลังบินได้ไงมันมีแค่โฮมแลนเดอร์คนเดียวที่บินได้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับใครดู อี พี นี้จบแล้วนะลองมาคุยกันหน่อยนะครับว่าคุณชอบไม่ชอบฉากไหนสุดนะครับมันพีคมากๆนะแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวหนังกับซีรีส์เรื่องต่อไปนะครับอันนี้เป็นแบบว่า react นะก็เจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับผมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ